สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะไปที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทุ่งรวงทองอำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังค่ะ และตอนนี้นะคะกำลังจะขึ้นรถเดินทางไปแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ ทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close.
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ ศูนย์การศึกษานกพิตั้งตรัง สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมาศึกษาเกี่ยวกับเศรษฐกิจของชุมชนค่ะ ในแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ตัวแรกที่มาทำขึ้นมาค่ะ
เริ่มแรกนั่นก็คือเริ่มแรกนั่นทำข้าวเกรียบขึ้นมาก่อน พอเรามองไม่ลึกพอเรื่องการตลาดพอทำข้าวเกรียบตลาดมันสู้เขาไม่ไหวก็เลยปรับออกมาปรับเป็นทำกุ้งแห้งทำเริ่มแรกปลาเค็มตัวเดียวก่อนทำปลาเค็มตอนนั้นปลาเค็มก็ราคาตัวประมาณโลประมาณบาท50เอง โลบาท50จนปัจจุบันตอนนี้โล20 บาท เมื่อปี2544นั่นคือ ถ้าว่าโลบาท50นั่นเขาที่เหมือนชาวลีออกลีมันไม่คุ้มทุน สู้ต้นทุนไม่ไหวก็เลยนะณวันนั้นก็เลยได้มีการรวมกลุ่มขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้
อ๋อค่ะซึ่งในรูปแบบที่ว่ามาได้ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาในรูปแบบครั้งแรกคือทำในรูปแบบไหนคะ
ก็ทำรูปแบบของกลุ่มขึ้นมาทีเดียว
อ๋อเป็นกลุ่มเลย
เป็นกลุ่ม
ค่ะซึ่งอยากถามว่าในความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงที่มาได้นำมาใช้ในกลุ่มอะค่ะคือของมาเป็นยังไงอะคะ
คือกลุ่มนี้ นอกจากว่าการจัดตั้งกลุ่มเพื่อ เสริมรายได้ลดรายจ่ายแล้วเรายังรณรงค์หลายเรื่องอย่างเช่น มีการรณรงค์ปลูกผัก ทำน้ำยาล้างจาน คือเพื่อให้ลดรายจ่ายให้เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวคือให้รู้วิถีชีวิตของแต่ละครอบครัวให้อยู่อย่างพอเพียง
ค่ะแล้วในที่มาได้เอาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ขึ้นมาใช้คือหมามองเห็นอย่างไรคะซึ่งได้เอานำเศรษฐกิจนี้มาใช้
คือจากข้าวก่อนใช่ไหมชาวบ้านมันไม่รู้เรื่องไม่รู้จักการค้าขาย แต่หลังจากที่พอเราใช้มีกลุ่มนี้เกิดขึ้นนะทำให้สมาชิกหลายคนคิดไปทำมาค้าขายเกิดขึ้นเลี้ยงครอบครัวได้ หลายครอบครัวซึ่งตรงนี้ทำให้ ตัวป้าไทยเอง ดีใจและก็ภูมิใจเลยว่าทำให้คนรู้จักประกอบอาชีพ
อ๋อค่ะซึ่งเมื่อที่เห็นว่ามาเอาจากตู้อบที่รับจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะคือใครเป็นคนริเริ่มว่าจะเอาอันนี้ขึ้นมาใช้คะ
คือ หลังจากที่เราทำแล้วหลายๆหน่วยงานเข้ามาดูแล กลุ่มนี้เพราะว่าเขาเห็นว่ากลุ่มนี้ทำจริงผลิตจริง
อ๋อ
หลายหน่วยงานอย่างเช่นมันของพัฒนาชุมชนก็เข้ามาดูแล อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ล่าสุดนี่ก็คือหน่วยงานของพลังงานประจำจังหวัด
ค่ะ
หน่วยงานประจำจังหวัดนี่ก็มองเห็นเริ่มแรกเขาก็จะให้เตา อบเตาฟืน ที่ว่ามวนที่เข้ามามันก็ลดรายจ่าย ของกลุ่มก็คือลดต้นทุน พอมาปี2557เขาก็เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องโรงอบ นี่โรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นี่ ก่อนหน้านี้จากที่ไม่โรงอบเราก็ยกรานสูงขึ้นมาก็ตากเป็น ใช้ตากอยู่ยังต่อเนื่องแบบนั้นอยู่หลังจากนั้นเราเข้าไปขอตัวมาตรฐาน ก็อย่างเช่นมันอย.นี่เขาก็ได้มาแล้วอย.แต่ไปขอมคชตัวมาตรฐานของมคช หลายๆคนก็คงรู้จักของหน่วยงานอุตสาหกรรม ซึ่งตอนนั้นนั้นไปขอมา ครั้งที่หนึ่งก็ไม่ผ่านครั้งที่สองก็ไม่ผ่านเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรที่มันไม่ผ่านแต่พอออกมาอ่านเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนกับมีเชื้ออะไรสักอย่าง ติดจากตากบนตรงนี้ไอ้โรงยกพื้นนี่
ค่ะอืม
หลังจากที่ได้ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์มาก็ครั้งเป็นวีสาม ล่าสุดเนี่ยได้มาตรฐานมคชมา
อ๋อ
จากที่ได้โรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางหน่วยงานของพลังงานจังหวัดที่เข้ามาดูแลกลุ่มนี้
อ๋อค่ะซึ่งมันที่ว่ามาเอาเศรษฐกิจพอเพียงนี้เข้ามาใช้ในกลุ่มคือมารู้สึกว่ามีผลดีหรือผลเสียอย่างไรบ้างคะ
ถ้ามาพ้นดีพ้นเสียพ้นเสียมันไม่มีมันมีแต่ผลรายได้ของเราเข้ากลุ่ม ซึ่งสมาชิกหลายคนจากที่มองเห็นว่า เนี่ยเราจะรวมตัวกันพันปรือเราจะทำกันพันปรือแต่หลังจากพอเราเข้ามาอยู่ตรงจุดนี้หลายๆคนทำให้เรียนรู้ว่าเนี่ยวิถีชีวิตของเราต้องอยู่อย่างพอเพียงยังไง หลายๆเรื่องที่เราทำกันอยู่นี่ อย่างเช่นมันเราชุ่มอย่างน้อย3 เดือนครั้งเนี่ยเราก็ได้มีปัญหาอะไรเราก็มาพูดคุย ไม่ว่าด้านครอบครัวด้านของงานของกลุ่มก็เข้ามาปรึกษาหลายๆเรื่องที่ทำให้ชีวิต ดีขึ้น
ค่ะและในฐานะที่มาเป็นประธานกลุ่มอะค่ะอยากทราบว่ามามีการเผยแพร่เรือในการพัฒนาวิธีให้กับคนในชุมชนอย่างไรบ้างอะคะ
เคยเป็นยังไงก็คือเนี่ยเมื่อกันที่เริ่มต้นที่เราเล่นไป จากที่ค่ายก่อนนี่ ชาวบ้านนั่นมันทำปลาทำกุ้งกับเหมือน ตากบนพื้น ตากบนพื้นโดยที่ไม่ได้มองเห็นไปถึงว่า ปัญหาที่จะตามมาคือ เกยฝุ่นสารพัดที่ว่ามันจะเข้ามา แต่หลังจากที่มานำโรงตรงนี้หลายๆคนก็ได้ยกพื้นอย่างน้อยๆก็ยกพื้นสูงต่อไปภายในอนาคตจะเข้าไปห้าหน่วยงานพลังงานเพื่อถ้าคนมีที่ดินนั้นเราจะบอกว่าให้หน่วยงานของพลังงานมาดูแลของคนสมาชิกหรือชาวบ้านที่สนใจ ให้มาช่วยเหลือดูแลอีกทีหนึ่งมันเต่าเนื้อเหมือนมาก็ได้ทำเป็นนำโรงไป ตอนนี้มีไร่ครัวแล้วที่ได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้ไป
อ๋อ ค่ะแล้วใน
แค่นี้ปลาเดี๋ยวก็ได้จากนู้นเลยตึ้งเอามาตากกันเลย ปลาอะไรอะคะ
อันนี้ปลาลูกนี้
นี่ปลานี่ปอตาคือใช้ประมาณกี่วันนะคะถึงจะนี่ได้อะ
ปลานี่ มันส่วนมากเขาได้ดีวันเดียวเองลูก ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเองเลย
นี่คือปลานี่คือเอามาตึ้งกะเอามาตัก
เพราะว่ามันเป็นปลาตัวเล็กมันเองบ่อย
อ๋อตึ้งกะเอามาตักเลยใช่ไหมพอเอาจากนั้นตึ้งเอามาเอาล้างล้างก่อนไหม
ครับตักเลย มะเขือครับ
ล้างเลยก็มักเกลือ
ล้างเลยมะเขือครับ
มักเกลือกี่วันนะคะ
เรียบร้อยครับ
อ๋อมักแป๊บเดียว
ประมาณสัก3 นาที
3 นาทีคือมักหมักไม่เลือดลอยตามปริมาณปลา
ไม่มากไม่มาก อยู่เรือถ้าว่าปลาทุ่มละปลา10 โลเกลือสัก
โล
ที่มาขีดได้มัน
อ๋อ อ๋อค่ะ
เกลือสัก5 ขีด เกลือ5 ขีด
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips.
ในก็เลย
มันก็มันจะไม่รู้ใช่ไหมนะคะ
อันนี้มันดีว่า
อันนี้คือประจำประวัติเจ็บแล้วได้ประมาณ
สัก ไอ้สมมติว่าเราตักแต่เด็กลูกชอบชบู เรือดับซีหลดไปโพรงอันนี้เองไว้ว่า
อ๋อ
มันทำความมันอบ เรียกไงว่าความร้อนดีว่า
ความร้อนความร้อนดีว่า
ครับ ดีว่ามันกุ้งมีเดียวใจ นี่ปฏิตัก
จาก
ประมาณตี 11เลย นี่เก็บได้เลยแล้วตอนยังไม่เก็บที
นี่พอจะรู้ไหมว่าในนี้ประมาณอุณหภูมิอะไรได้อะ
เนี่ยแค่นี้ไว้เลยปฏิไม่ได้ต้องเจอเครื่องนี่เครื่องมันเสียเลยมาเลย
อ๋อ อ๋อเราจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิ
ครับเครื่องวัด อุณหภูมิครับ
ค่ะ
นี่มันมีเครื่องวัดเครื่องซี่ นี่มาเลย
เนี่ยเครื่อง
นี่เครื่องซี่ช่องตัวนี่เราใส่
ตัวเราตาเป็นหนุ่มได้ถึงกันไหม
เนี่ยมาฉีดตรงนี้เลยครับ
เครื่องแพ็คใช่ไหมคะ
เครื่องเพชรครับ มาฉีดตรงนี้เลย
แล้ว
ก็เก็บได้
อันนี้เครื่องเก็บไปอยู่ทุ่ง
ค่ะนี่
ปัจจุบันเลยตัวนี้มีเป็ด เก็บไว้ทุ่ง
ดูหน้าผมก่อนจะเป็นปลาเค็มละ
มันได้อย่างนี้เลย อันนี้โรเพกโรเพกเราในถุง
กุ้งแห้งติดเส้นแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
กุ้งแห้งติดตามเส้นแล้วใช่ไหม
เสร็จมีนี่เรียบร้อยเลยโรเพกเขาในถุง
ค่ะ
ครับลูก โรเพก ครับนั่นมันถุงลูก
เออ
วัดกล้องเนี่ยกล้องปลาเค็มเหรอ
เออ เออเอาขาวๆวันคือไอ้แกเล่น
อะไร
ประวัติความเป็นมาของ
ค่ะคุณลุงหมายยืนตรงนี้ได้ไหมคะ
กว่า100 ปีมาเลยลูก นู่นละมันมีในนู่นแต่ยากาลูกลูกที่ท้าย
วันนี้นะคะเราจะ ไปสัมภาษณ์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คือ
ไปกันเลยค่ะ
กลุ่มของดิฉันนะคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตศูนย์การศึกษาที่ตั้งตังค่ะวันนี้จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับมีความคิดเห็นอย่างไรคะที่ทางกลุ่มแม่บ้านได้ก่อตั้งกลุ่มขึ้นมาค่ะ
กลุ่มแม่บ้านต้องโอท็อปใช่ไหม
ค่ะ
เอาอย่างนั้น เขามีความคิดแต่ว่าดีครับเป็นของดี
ค่ะ
เอา
ค่ะแล้วมีได้ไปใช้ผลิตภัณฑ์ทางกลุ่มแม่บ้านไหมคะ หรือว่าได้ไปมีส่วนร่วมอย่างไรบ้าง
อ๋อส่งเกี่ยวกับ โบ้ปลาเค็ม ให้กับกลุ่มแม่บ้านออกไปขาย
แล้วมี feedback การตอบรับอย่างไรบ้างคะ
ตอบรับดีนายอำเภอก็ยังพูดว่า ไอ้ของสินค้าโอท็อปของ กลุ่มโตมีการตอบรับดีนะ
แล้วคุณภาพชีวิตที่เรามีการตั้งกลุ่มแม่บ้านขึ้นมาค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ คุณภาพกระบวนในสมาชิกก็มีเบี้ยได้เก็บเรื่องมาครับ
รายได้เสริม
ได้เดินมานิดนึงครับในจุดนั้น เราต้องให้ร้านนะ
ค่ะ
เรามันก็
แล้วคิดว่าเหมือนจะมีการต่อยอดกลุ่มแม่บ้านอย่างไรบ้างคะมีความ
ต่อยอดกลุ่มแม่บ้าน การต่อยอด ก็สร้าง นะ การปกปักก็มีการกลุ่มแม่บ้านก็มีการปกปัก เกี่ยวกับประกาศไล่คนนะ
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna Put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. Blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. Blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby.